เอาล่ะภารกิจนี้ มีคน เราต้องนั่งฮอมานะต้องขอความช่วยเหลือจาก กลุ่มอำนาจเด็กกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะ นั่งฮอมาช่วยตัวประกันซึ่งเป็นพรรคพวกของเขาที่ถูกจับไว้ที่เรือ ขึ้นเรือทางไหนนะ ว่ายน้ำโคตรไกล ดำน้ำก่อน เดี๋ยวกล้องเห็น อุ้ย เป็นเรื่องปกตินะฮะว่ายน้ำแล้วจะโดนปลากัดเนี่ย ผมว่าผมเจอบันไดละ ก็คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆจะอะไรกับกูนักหนาเนี่ย โอเค รอดจากปลา แต่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดจากทหารหรือเปล่า โอ้โหสองคนยังไงดีวะยังไงดีวะ ขึ้นมาก่อน แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แม่งแห่มากันแล้วไป ลงเรือ นี่ก่อนเราต้องเปลี่ยนพื้นที่นะครับ เพราะว่าทุกคนกำลังวิ่งมาทางเรา ผมรำคาญอย่างหนึ่งคือมันภาษาละตินเยอะมันไม่ใช่ละตินหรอก มันเป็นละตินอเมริกันอะแล้ว ผมไม่รู้เรื่องไง เหมือนกับ ให้คนภาคกลางไปดูเกมที่มัน voice over ด้วยคนใต้อ่ะ เออนึกออกปะ ทำไรนี่ทำไรนี่ อยู่ไหนอันอยู่ไหนอันโอ้ปีบ้าวปีบ้าว ใช่ปะ เดี๋ยวผมจะรีบหาทางปิดสัญญาณก่อน เดี๋ยวดึงความสนใจก่อน ไป เออ อ่ะช่วยหนึ่ง
They put some of our fighters in a container over the hole.
กูรู้แล้วแต่ผมคิดนะ เดี๋ยวช่วยตัวประกันพวกนี้เสร็จนะพวกมันจะต้องเริ่มยิงแน่นอนผมว่าและแม่งไปหยิบปืนมาแล้ว ชิบหาย นั่นไง มีลงไปท้องเรือคนหนึ่ง ไม่น่าปล่อยพวกมันออกมาเลยวะ They can't go that far, fight them, but I found you, motherfucker. พัง พัง เอาไงดี เหลือเสาสัญญาณอีกต้นหนึ่ง คือถ้าปล่อยให้เรียกฮอมานี่เป็นเรื่องที่ โอ้ย เหนื่อยจะสู้ ไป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 เพื่อเสาสัญญาณ อย่าเพิ่งเรียกเด้อ โอ้ไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค เหี้ยแดงเต็มหลังเลย ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบเล่นสไตล์เนี้ย เล่นไปแล้วผมแบบ อยากกลับไปเล่น Splinter Cell ชิบหายเลย คือ Splinter Cell ภาคไหนวะ ภาคลุงแซมอะ Conviction กับ Splinter Cell อะไรไม่รู้ มันจะเป็นเกมที่เน้นหนักไปในแนว ลอบเร้น ก็คือแบบ แทบจะไม่มีฉากตูมตามเลยนะ จะ เน้นปืนเก็บเสียง เน้นการแบบดึงลงน้ำรัดคออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบโหมันได้อารมณ์มาก มาขึ้นมา โป้งไข่โป้งกูในอยู่ในผับ เอ้ย ลองว่าไงวะ ดับคิวหัว โอเค perfect นานๆจะทำได้สักที
They're gone.
Rescue the hostages. ช่วยตัวประกันก่อน หมดหรือยัง หมดหรือยัง อยู่ไหนกันจ๊ะ
What?
เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงใคร อ้าว อยู่นี่เอง แล้วไงต่อ ผมเป็นหวัดเหรอวะเนี่ย น่าเบื่อ
There. Again.
Okay. Oh, I heard something.
I heard something. What the fuck did you just hear? I'm crawling to you. You can call me death. กุ๊ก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 เป็นไง สมองโล่งเลยดิท่านแน่ แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ มันบอกเหลืออีกคนหนึ่ง ไหนฟะ นี่ณจุดสูงสุดของโลก เอียส ตกลงไปนี่ชิบหายเล่นไม่หมดเลยนะ นี่ ร่มชูชีพที่กลางตรงไหนก็ได้ <laughs> กูเชื่อเขาเลย Rescue the hostages ได้ยินเสียงมาแถวนี้วะ ใช่ปะ เออใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นอยู่ไหนวะ อันนี้แน่เลย เออกูได้ยินแล้ว มึงช่วยใจร่มๆได้ไหม อยู่ไหนวะ อันนี้ใต้ท้องเรือ ผมรำคาญจนอยากจะยิงแม่งทิ้งอะ อ๋อ อ๋ออยู่ใน โอ้โห เอาคนใส่กล่องเนี่ยนะทำอะไรวะ โอ้3 คนด้วย มาเลยเพื่อนพวกนายออกมา
I'm on the ship. I freed as many as I could.
Hang tight. I am sending boats and backup.
Gracias.
This is Admiral Benitez.
แบกครับ
To the fake Yaran terroristas, I have you right where I want you. At this very minute, military forces are heading to your position. I recommend laying down your weapons and taking one last look at a nation that does not want you.
โอ้ โอ้ โอ้สัตว์เครื่องบินทิ้งระเบิดเลย
Instead of peacefully serving Yara as outcasts, you will die. Right here.
โอ้
Right now.
รอฝุ่นจางก่อนมองไม่เห็น อันนี้ต้องเจออันนี้ นี่คือมันแบบ อะไรอ่ะ แบบว่า ยอมทิ้งเรือตัวเองลำหนึ่งเพื่อที่จะทำลายศัตรูเลย เครื่องบินอยู่ไหนวะ เอ๊ะนี่มา เรียบร้อยหนึ่งลำ เป็นยังไงล่ะที่รัก ลำที่สอง ยิงล่วงยิงล่วงยังกับนกเลย ไหนอยู่ไหน
I got the missile launcher working! That plane's mine!
โวกเวกโวยวายอะไรนักหนาครับ
Where are those boats, Yelena?
They're waiting for you to clear the air.
Can somebody tell those planes to hold still?
อยู่ไหนวะ อุ้ย โอ้ย อุ้ย มันจะสมจริงมากไปแล้วนะ
Reinforcements are on their way, Verdad.
Coño. I should have called earlier.
The boat should be there any minute. Keep it up.
Keep it up, keep it up. อะไร อ๋อเรือมาแล้ว โอ้ยกูต้องไปไหนเนี่ย มา ลงน้ำเลย We should use the escape boat to get to shore. เออมาแล้วเนี่ย เอาไป นี่ทุ่นระเบิด ของจัดการก่อน เดี๋ยว กูรู้แล้ว อะไร อะไร อะไรอ่าฮะ ยิงกันเองแล้วปะเนี่ย โอ้ยิงพูจากชายฝั่ง เรียกกำลังเสริม คือปืนเวนนี่มันยิงยากมาก ใครอีก ทำไมไม่ขึ้นฟัง ไป โอ้ยช่วยเพื่อนก่อน อุ้ย เวนระเบิดแสงอ้ายอ้ายอะไรวะอยู่ไหนเนี่ย อู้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  สไลด์หลบสไลด์หลบสไลด์หลบ ยิงด้านหลัง อันไหนได้ก็เอาหมดแล้วฮะตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ดีกว่า อ่ะมึงเอาไปอันหนึ่งกูเอามาอันหนึ่ง เจอกันตรงนี้ วิ่งมาทำไมทำไมไม่ถือปืน ใครอีกใครอีก อย่ามาซ่ากับพี่น้องดูรหัสรุ่นด้วย อยู่ไหนไว้สัตว์ อ๋ออยู่บนเรือเอ้ยเอ้ย อู้ เฮ้ย